สวัสดีจ้ายายมาอีกแล้วดูดวงให้เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ ยายจะดูให้สามเดือนเลยนะคะ มีนาเมษาพฤษภานะคะ สุขภาพงานเงินความรักเหมือนเดิมนะคะ ว่าจะประมาณไหน ดูพอเป็นแนวทางเล็กน้อยนะคะ ดูพอเป็นบันเทิงก็ได้นะคะ ยายเคยดูดวงสมัยวัยรุ่น พอยายมาทำ YouTube ยายก็มาทำคลิปดูดวงให้เพื่อนๆนะคะ ลูกหลานๆทุกท่านทุกคนจ้า ยายขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่เข้ามาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายนะ ทุกคอมเมนต์ยายขอบคุณมากๆจ้า นะจ้ายายก็จะเริ่มดูให้เลยนะ ยายก็พูดเรื่อยๆ พูดเกือบทุกคลิปนะ การดูดวงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะจ๊ะ เป็นอย่างไรบ้างเดือนมีนาคมนี้ท่านที่เกิดราศีเมษ นะคลิปนี้ประจำ ท่านที่เกิดราศีเมษมีนาคมสุขภาพใช้ได้ดีนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษไม่มีปัญหาอะไรนะ ช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ได้ข่าวดีจ้าสุขภาพก็ดีไม่มีปัญหานะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษ การงานเป็นอย่างไรบ้างคะช่วงเดือนมีนาคม แต่ว่าการงานมีอุปสรรคให้คิดให้แก้มีคำพูดไม่ค่อยดีเลยจากเพื่อนร่วมงานให้เราหนักอกหนักใจนะ มีคำพูดไม่เพราะเลยนะคะ การงานมีให้คิดให้ มีอุปสรรคให้คิดให้แก้จ้ะค่อยคิดค่อยแก้กันไปนะ ท่านที่เกิดราศีเมษนะ ช่วงเดือนมีนายายก็ไม่ทราบว่าปัญหาอะไรนะ ทราบว่าแต่มีปัญหาเข้ามา การเงินก็มีกลุ้มอกกลุ้มใจ มีรายจ่ายเยอะ ท่านที่เกิดราศีเมษนะ จะได้ใช้เงินเยอะนะ ช่วงเดือนมีนาคมนี้จ้ะ ท่านที่เกิดราศีเมษถ้ามาค้าขายก็เงียบเหงานะคะ มีแต่รายจ่ายเข้ามาให้คิดให้กลุ้ม นะคะ ช่วงนี้เงินช็อตเลยนะ ท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ ค่อยคิดค่อยแก้กันไปจ้า ก็เป็นเรื่องธรรมดา คนเราก็ มีอย่างนี้แหละจ้ะ มีขึ้นมีลง มีอะไรเข้ามาเราก็ค่อยๆตั้งสติค่อยแก้ปัญหา แต่คนรักดีมากๆเลยจ้า ความรักนี่คนรักพูดจาหารือปรึกษากันเข้าใจกันดีนะนะคะ ช่วย ปรึกษาหารือช่วยคิดช่วยแก้กันนะคะ ท่านที่มี ครอบครัวอยู่แล้วความรักอบอุ่นนะ เรื่องอื่นไม่ดีแต่เรื่องความรักนี่ดีนะคะท่านที่ยังโสดจะมองหาใครก็น่าจะสมหวังนะ ช่วงนี้ความรักเราอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษ นะคะ จ้าประมาณนี้เดือนมีนาต่อไปอยากจะดูให้เดือนเมษานะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษเดือนเมษา สุขภาพงานเงินความรัก เป็นอย่างไร สุขภาพดีจ้า เดือนเมษาสดชื่นดีไม่มีปัญหานะ ท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ สุขภาพดีสดชื่นนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร มีอะไรน้อยก็รักษาหายได้ การงานยังมีอุปสรรคอยู่ไหมคะ ท่านที่เกิดราศีเมษ การงานอุปสรรคคลี่คลายแล้วจ้ะ ท่านที่เกิดราศีเมษ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีอะไรเกินกำลัง เกินความสามารถที่จะแก้ปัญหานะ เรื่องงาน ท่านที่ตกงานก็ลองไปสมัครดูนะ ช่วงนี้การงานเราอยู่ในเกณฑ์ดีจ้ะ อาจจะได้งานทำนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษ การเงินล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ดีไหมคะ ท่านที่เกิดราศีเมษ การเงินก็ดีจ้า มีนาไม่ค่อยดีแต่เมษานี่ดีหลายเรื่องเลยนะคะ การเงินก็ดีได้รับข่าวดีนะ ค้าขายก็หมุนคล่องนะนะคะ อาจจะไม่มีอะไรเข้ามาฟุกๆ แต่ก็ได้ใช้ได้จ่ายไปเรื่อยๆนะคะ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆจ้า พอได้ใช้ได้จ่าย ท่านที่เกิดราศีเมษ ความรักล่ะคะดีไหมคะ เดือนเมษา แต่ความรักช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีนะ มีเลขเจ็ดเดินทาง อาจจะคนรักทำให้กลุ้มใจบ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะ คนเราอยู่ด้วยกัน มันก็มีช่วงดีช่วงไม่ดีนะ อารมณ์ของคนก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละค่ะ ไม่เป็นไรเดือนเดียวนะคะ ท่านที่ยังโสดก็อย่าเพิ่งมองหาใครนะ ความรักช่วงเมษานี่อยู่ในเกณฑ์ไม่ค่อยดีจ้านะคะ พักไว้ก่อนจ้ะ ครบแล้วนะคะ เดือนเมษาต่อไปยายจะดูให้เดือนพฤษภาจ้ะท่านที่เกิดราศีเมษเดือนพฤษภาเป็นอย่างไรบ้างนะ สุขภาพงานเงินความรัก เดือนพฤษภามีเลขเดินทางสองตัวเลย ท่านที่เกิดราศีเมษอาจจะได้เดินทางนะคะ สุขภาพก็ไม่มีปัญหานะ สบายดีจ้านะคะ มีอะไรก็รักษาหายได้นะ มีเลขเจ็ดเดินทางอาจจะได้เดินทางบ่อยครั้งหรือว่ากระทันหันนะการงานก็ไม่มีปัญหาจ้า เดือนพฤษภานี้ ท่านที่เกิดราศีเมษ เพื่อนร่วมงานก็พูดจาหารือปรึกษากัน มีคำพูดดีๆให้กันนะคะ ดีจ้า ไม่มีอะไรเกินกำลัง ไม่มีอะไรเกินความสามารถจ้ะ ท่านที่เกิดราศีเมษ เรื่องเงินล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง แต่ว่าเรื่องเงินนี้มีรายจ่ายเยอะอยู่นะ ท่านที่เกิดราศีเมษ เดือนพฤษภาคมนะ มีข่าวไม่ค่อยดีเลยเกี่ยวกับเรื่องเงินมีรายจ่ายเข้ามาให้ได้ใช้ได้จ่ายนะ ค้าขายก็เงียบๆนะคะ เรื่องเงินนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยายบอกอย่างนี้แล้วก็วางแผนการเงินดีๆ ก็คงจะปัญหาหนักก็จะเป็นปัญหาเบานะคะ ความรักก็อีกอย่างหนึ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พูดจาปรึกษากันก็ไม่ค่อยเข้าหูกันนะ มีเลขเจ็ดเดินทาง นะคะ ค่อยพูดค่อยจากันจ้ะนะคะ ท่านที่เกิดราศีเมษนะ ท่านที่ยังโสดก็พักไว้ก่อนนะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งมองหาใคร เหมือนว่าความรักจะเจอปัญหาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เดือนเดียวจ้ะนะคะ จ้ายายก็ดูให้ครบแล้วจ้ะ ท่านที่เกิดราศีเมษนะ มีนาเมษาพฤษภาเป็นอย่างไรบ้าง ท้ายนี้ยายก็ขออวยพรให้ท่านที่เกิดราศีเมษหรือว่าทุกท่านทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา เดินทางไปไหนมาไหนมีแต่ความโชคดีปลอดภัยจ้านะคะ สาธุ สาธุ สาธุจ้า